สวัสดีครับ ผมช่างกรนะครับเพจอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั้มน้ำ ดี ซี นะครับ วันนี้นะฮะ จะมาคุยเรื่องแผงโซลาร์เซลล์ สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับว่า แผง สิบสอง โวลต์เนี่ยมันมีไหมแล้วก็แผง ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยมันมีไหมนะฮะ พอดีมีลูกค้า ก็ สอบถามเข้ามาตอนนี้ผมก็มีจำหน่ายแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับเป็น อ่าก็มีอยู่หลายรุ่นอยู่นะครับแผงโซลาร์เซลล์อ่ะเรามาดู แผง สิบสอง โวลต์แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับซึ่งตามความเข้าใจของลูกค้านี่ก็คิดว่าน่าจะเอาไปใช้กับ ปั้มน้ำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีปั๊ม สิบสอง โวลต์แล้วก็ปั๊ม ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับหรือว่าเอาไปใช้ชาร์จ แบตเตอรี่อ่าครับทำชุดนอนนาอะไรประมาณนี้นะครับชาร์จแบตเตอรี่ทำชุดนอนนา เพราะว่าแบตเตอรี่มันก็จะมีระบบ สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด ใช่ไหมครับแล้วทีนี้ อ่ามือใหม่นะครับต้องการหาแผง ไปชาร์จ สิบสอง โวลต์เนี่ย อ่า เลยหาแผงโซลาร์เซลล์ที่เป็น สิบสอง โวลต์ไปชาร์จนะครับ อ่าก็เกิดความเข้าใจผิดนะครับซึ่งแผงที่เขาเอามาชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์หรือว่าใช้กับปั้มน้ำ สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนมากจะเป็นแผง อ่าสิบแปด โวลต์นะครับ สิบแปด โวลต์จำนวนวัตต์ก็จะมี เริ่มจาก สิบ วัตต์นะไม่ถึงหนึ่งอ่าไม่เกินไม่เกินครับโทษทีครับไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ให้เราดูข้างหลังนะครับแผงโซลาร์เซลล์อ่าข้างหลังมันจะมี nameplate นะครับที่ผมเคยสอนให้ดูในคลิปก่อนๆนะครับ nameplate ข้างหลังจะมีบอกว่า แผงเนี้ย จ่ายไฟออกกี่โวลต์ ซึ่งถ้าแผงหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์เนี่ยไฟจะออกประมาณสิบแปดโวลต์นิดๆนะครับ ก็เอาไปชาร์จลงระบบสิบสองโวลต์ได้โดยชาร์จผ่านตัว ควบคุมชาร์จนะหรือว่าใช้ ไดโอดใช้ ไดโอดหรือชาร์จตรงก็ได้นะครับแต่ว่าชาร์จตรงไม่ค่อยแนะนำเนาะเพราะว่ามันจะไม่มีตัวตัดนะ อย่างน้อยๆก็ซื้อตัว control charge ไปใส่ก็จะดีกว่านะครับ control charge ก็ตัวละ ร้อยกว่าบาทสีฟ้านะครับถ้าถูกๆนะถ้าเอาตัวดีๆพวกที่เป็น เอ็ม พี พี ที ก็อยู่ประมาณ อย่างตัวที่ผมใช้ก็ตัวละ สามพัน นะครับตัวละ สามพัน พี พี ที อ่าตัวที่ผมใช้ ประกอบให้ลูกค้านะ คือมันจะประสิทธิภาพมันจะดีกว่า ข้อดีของการใช้ตัว เอ็ม พี พี ที ตัวที่ราคาแพงๆเนี่ยเราสามารถเอาแผงใหญ่อ่าอย่างนี้เนี่ย สี่ร้อยสิบห้า วัตต์เนี่ยครับตัวเนี้ย ตัวนี้ก็ ไฟ อยู่ที่ สามสิบแปดโวลต์นะครับสามสิบแปดโวลต์ทีนี้พอเราไปชาร์จผ่านตัว charger ที่เป็น เอ็ม พี พี ที เขาจะแปลง จากโวลต์ให้เป็นแอมป์ให้เป็นกระแสนะครับจะชาร์จเต็มเร็วนะครับจะชาร์จเต็มเร็ว อ่าถ้าเป็นเอาไปใส่ชาร์จ พี ดับเบิลยู เอ็ม ธรรมดาตัวสีฟ้าๆนะตัวถูกเดี๋ยวมาตัวอย่างมาให้ดู อ่ะ อ่ะมาให้ดูแล้วนะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับเป็นชาร์จแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ธรรมดานะครับตัวนี้ก็ ราคาหลักร้อยนะครับตามตามแอป ร้อยนิดๆนะครับหรือว่าบางร้านก็อาจจะ สองร้อยกว่าบาท ตีไปไม่เกินสามร้อยนะตีไปไม่เกินสามร้อย พวกนี้เขาก็จะเป็นชาร์จที่เป็นเอ่อสิบสองและยี่สิบสี่ได้ตัวนี้ครับแต่เขาจะรับไฟเข้าได้ไม่เกินห้าสิบโวลต์ นี่ครับ ใช้งานจริงๆถ้าเราชาร์จระบบสิบสองเนี่ยเอาแผงสามร้อยสี่สิบเข้าเนี่ย บางทีก็ดับนะ <laughs> บางทีก็ดับไปเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ก็บางตัวก็ใช้ได้นะบางตัวก็ใช้ไม่ได้นะไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้ทุกตัวนะครับบางตัวก็ใช้ไม่ได้ ก็คือถ้าเราซื้อ charger แบบดีๆที่เป็น เอ็ม พี พี ที ไปเนี่ย ราคามันแพงจริงแต่ว่าการใช้งาน ประสิทธิภาพมันจะดีกว่านะครับคืออย่างถ้าเราชาร์จแบตได้เยอะเราก็สามารถใช้ไฟได้ทั้งคืนนะครับระบบสิบสองโวลต์ก็เป็นระบบ เริ่มต้นนะครับสำหรับท่านที่ทำโซลาร์เซลล์นะครับ อ่า อ่ะเรามาดูพูดถึงแผงยี่สิบสี่บ้าง แผงยี่สิบสี่มีไหมไฟออกจากแผงยี่สิบสี่โวลต์เลยก็ไม่มีเหมือนกันนะครับไม่มีเหมือนเดิมก็ ยี่สิบสี่ส่วนมากช่างที่เขาไปทำก็จะเป็นแผงแบบนี้นะครับสามสิบประมาณสามสิบแปดโวลต์นะครับ สามสิบเจ็ด สามสิบแปดโวลต์เอาไปชาร์จลง แบตเตอรี่หรือใช้กับปั้มน้ำนะครับใช้กับปั้มน้ำยี่สิบสี่โวลต์พวกนี้ครับเพราะว่า ตรงนี้จะเป็นโวลต์ลอยนะโวลต์ลอยแต่ถ้าเจอโหลดมันก็จะโวลต์ก็จะตกลงอย่างถ้าเราเอาตัวนี้ไปชาร์จแบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์หนึ่งร้อยแอมป์ โดยชาร์จผ่าน charger เอ็ม พี พี ที คำถามคือใช้กี่แผงถึงจะชาร์จเต็มนะครับคำถามคือใช้กี่แผงถึงจะชาร์จเต็ม ก็ถ้าอย่างสมมติสามร้อยสี่สิบ ก็แนะนำที่สองแผงนะครับหรือว่าห้าร้อยสี่สิบก็ช่างให้เริ่มต้นที่สองแผง นะฮะชาร์จยี่สิบสี่โวลต์เนี่ย ร้อยแอมป์เต็มแน่นอนหนึ่งวันเพราะว่า เราคิดช่วงที่แดดไม่มีด้วยเราจะอ่าจะไปคำนวณแค่ แค่วัตต์ แค่วัตต์คำนวณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ ประสิทธิภาพของโซลาร์เซลล์จริงๆ ใช้แดดบ้านเราก็ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ให้คำนวณโหลดแค่นี้พอ ไม่ต้องไปคำนวณเต็มร้อย คำนวณเต็มร้อยเนี่ย ตกมาตาย ตกมาตายแน่นอนครับตกมาตายแน่นอนอย่างสมมติบางท่านจะทำ ชุดนอนนาไว้ใช้เอง ตอนนี้ก็มีขายตามแอป TikTok ตามอะไรเยอะแยะ สองสามพันนะ เพราะนั้นก็เหมาะกับทำอะไรราคาชุดนอนนา สองสามพัน ไม่เกิน สี่พัน บาท ระบบนั้นที่เขาทำก็จะเป็นชาร์จ ส่วนมากก็จะเป็นชาร์จตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งที่มันจะเป็นรุ่น เอ็ม พี พี ที แต่ว่าตัวนั้นก็คือยังเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม อยู่นะชาร์จตัวนั้นน่าจะประมาณแปดร้อยกว่าบาทอยู่ราคาสูงสูงสูงพอสมควรแต่ว่าแต่ว่ายังเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ ระบบพวกนั้นคือ เหมาะกับการใช้งานชาร์จแบตเตอรี่กลางคืนแล้วก็ใช้หลอดไฟสักหลอดหนึ่งนะ ถ้าท่านที่จะใช้พัดลม พัดลม ใช้พัดลมด้วยกลางคืน ก็แนะนำเป็น พัดลมโซลาร์เซลล์ไปเลย ถ้าถ้างบเราน้อยนะเราซื้อพัดลมโซลาร์เซลล์อย่างขายตามแอป Lazada ตัวละ เจ็ดแปดร้อย เนี่ยเปิดได้ไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงแน่นอนนะครับ ถ้าอย่างเราไปซื้อชุดนอนนาสัก สามสี่ พันกะว่าจะไปเปิดพัดลมเนี่ยอ่า อย่าซื้อเลย อย่าซื้อเลย อ่าใช้งานจริงๆก็ถ้าอย่างเปิดพัดลม ดี ซี นี่ก็จะน่าจะได้อยู่ประมาณสี่ชั่วโมงคือพัดลมสิบสองโวลต์นะนะแต่ถ้ามันเขาจะมีตัวแปลงมาให้เป็นสองร้อยยี่สิบอ่ะเปิดได้ไม่เกินสิบนาทีก็แบตหมดละฮะอย่างมากเลยสิบนาทีสูงสุดละสิบนาที ก็อย่างชุดนอนนาที่ช่างเขาทำกันจริงๆนะชุดหนึ่ง อ่าไม่ต่ำกว่าสามหมื่นนะ สามหมื่นอัพเนี่ยเปิดพัดลมได้แน่นอนทั้งคืนพัดลมอ่าไฟไฟฟ้าเนี่ยพัดลมไฟบ้านเราเนี่ยครับ ถ้าเป็นชุดราคาถูกกว่านั้นได้ไหม ก็เปิดได้เหมือนกันนะแต่ว่า ไม่ทั้งคืนครับและ ไม่ทั้งคืน คือการทำ ชุดนอนนา ชุดนอนนา การใช้งานของเรากลางคืนเนี่ยคือเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ทีนี้ เราจะทำยังไงให้แบตเตอรี่ชาร์จเต็ม นะครับให้แบตเตอรี่ชาร์จเต็มหนึ่งแผงเราต้องพอ สอง ชาร์จเจอร์ต้องดี สาม อุปกรณ์ที่ใช้ต้องไม่เกินกำลังนะไม่เกินกำลัง คือเราต้องคำนวณก่อนค่อยทำ คำนวณก่อนค่อยทำ ครับ ก็ก็จะใช้งานได้คุ้ม นี่คืออ่าสิบสองกับยี่สิบสี่แผงจริงๆมันก็จะมีจริงๆอ่ะ แผงโซลาร์เซลล์ก็จะมีสิบแปดโวลต์นะเริ่มต้นนะครับสิบแปดโวลต์แต่ถ้าเป็นแผงเล็กที่เขาใช้กับพวกหลอดไฟ หลอดไฟสปอตไลท์ไฟถนนก็ตัวนั้นจะเป็นเก้าโวลต์นะครับแผงจะเป็นเก้าโวลต์ไฟออกเขาจะเอามาชาร์จแบตเตอรี่สามโวลต์นะฮะ สามจุดสอง โวลต์ลิเธียมนะตรงนั้น ที่ที่เป็นแผงเล็กๆที่ใช้ตามสปอตไลท์ถนนตามโคม หลอดเล็กๆนะครับที่เป็นมีแผงมาให้เล็กๆแผงนึงนะฮะแผงพวกนั้นจะอยู่ที่เก้าโวลต์ห้าโวลต์นะฮะแล้วแต่ แล้วแล้วแต่รุ่นนะแล้วแต่รุ่น แล้วแผงตามท้องตลาดทั่วไปเลยแผงก็จะมี สิบแปดโวลต์เริ่มต้นที่สิบวัตต์ยี่สิบวัตต์ อ่าเวลาซื้อให้เราดู nameplate ข้างหลังนะ nameplate ข้างหลังเขาจะมีมีบอกนะครับว่ากี่โวลต์กี่โวลต์ แล้วก็แผงใหญ่ใหญ่ก็ห้าร้อยสี่สิบวัตต์ตอนนี้ก็ โวลต์สูงสุดก็อยู่ประมาณสี่สิบ สี่สิบเจ็ดโวลต์นะครับโวลต์จะไม่สูงกว่านี้นะถึงแม้ถึงแม้วัตต์วัตต์จะสูงก็จริงแต่ว่าโวลต์จะอยู่แค่นี้ แต่ว่าที่เขาได้เพิ่มคือแอมป์แอมป์คือกระแสนะครับกระแสจะได้เพิ่ม อ่านะฮะ ก็สำหรับ แผง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ให้ทำความเข้าใจแบบนี้ง่ายๆ ก็คือ ชาร์จระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยมันก็จะมีแผง สิบ วัตต์ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ไม่เกินนี้ ไฟออกข้างหลังแผงที่เราเราไปดูหลังแผงจะออก สิบแปด โวลต์นะครับ แต่ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ จะเป็นแผง สองร้อยยี่สิบ สามร้อย สามร้อยสี่สิบ ถึง ห้าร้อย หกร้อย วัตต์ละตอนเนี้ย ก็เราไปดูหลังแผงมันก็จะอยู่ที่ สามสิบ กว่าโวลต์นะฮะ สามสิบแปด ถึง สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เราไปชาร์จระบบ ยี่สิบสี่ ได้ผ่านตัว Control Charger แบบนี้นะครับ หรือว่าเป็น เอ็ม พี พี ที ก็ได้ตัวที่แพงกว่านี้นะ แค่นี้นะฮะ เราก็เลือกซื้อแผงให้เหมาะสมได้แล้ว อ่า เวลาเราไปซื้อก็ บอกคนขายถ้าเราไม่รู้เราไปไปถามก่อนไปถามก่อน ถ้าเราไปบอกเขาว่าเราหาแผง สิบสอง โวลต์เนี่ย อ่าบางที่เขาจะบอกเลยไม่มีไม่มีไม่มีขายไม่มีขายอย่างเดียวนะ ก็ต้องบอกเขาก่อนว่าเราอยากเอาไปชาร์จแบตเตอรี่นะฮะใช้ชุดนอนนาใช้อะไรก็ว่าไป ใช้กับปั้มน้ำ สิบสอง โวลต์ยังไงก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะจะเลือกให้ร้านจะเลือกให้เอง ถ้าเป็นปั๊ม สิบสอง โวลต์ก็แนะนำแผงอ่า แผงไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ เอาแผงใหญ่อย่างนี้ไปใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ ปั๊มหมุนแรงด้วยแต่ว่า พังเร็วเพราะว่าปั๊ม สิบสอง โวลต์ส่วนมากไม่ใช่ brushless เป็นปั๊มแปรงถ่านนะครับเอาแบบนี้ไปใส่ก็ได้ หมุนเร็วน้ำแรงเลยแหละแต่ว่าอายุการใช้งานจะสั้นนะครับถ้าเราเปิดทั้งวันเนี่ยก็ประมาณ สองสาม เดือนก็ไปละนะฮะโอเคครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับดูสินค้าก็ กดสั่งซื้อได้ที่เพจหรือว่า ที่แอป Lazada ได้นะครับสำหรับพวก รถเข็นสูบน้ำนะครับเรามีบริการส่งและติดตั้งให้นะครับเป็นส่งและติดตั้งให้เลย เป็น สำหรับโซลาร์เซลล์เป็นรถเข็นนะครับร้านหลักๆก็จะทำระบบน้ำนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป จะ มาบอกว่า มีปั๊มไฟบ้านเนี่ย จะใช้โซลาร์เซลล์ ได้ไหม หรือว่าแอร์รุ่นเก่าเนี่ยจะใช้กับโซลาร์เซลล์เนี่ยต้องใช้อะไรมั่งอ่าตอนนี้กำลัง มาแรงแอร์โซลาร์เซลล์นะครับ แต่จริงๆเราไม่ต้องไปดัดแปลงก็ได้เดี๋ยวมาบอกวิธีนะฮะโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ